สวัสดีครับผมนะครับ มาพบกับผมนะฮะอุดร ธาตุหกนะฮะ วันนี้นะครับสุริคติการก็จะตรงกับวันที่5เนาะนะครับ5 สิงหาคม 2568 นะฮะส่วนจันทรคติการก็จะตรงกับวันอังคารเนาะขึ้น 11 ค่ำนะครับเดือน 9 ปีมะเสงนะครับ วันนี้นะฮะผมจะมาพูดถึงในเรื่องของเทคนิคการหาทุคตะดวงภพนะฮะเรื่องนี้ถูกดัดแปลง มาจากความรู้ข้อมูลของครูกาลัน นะฮะ วิธีการนะฮะวิธีการอาจจะใช้นิ้วมือ ก็ได้ หรือใช้สัญญาภาพในความจำก็ได้นะฮะ อย่างเช่นนะฮะอย่างเช่นนิ้วมือเงี้ยนะฮะ อันนี้นิ้วชี้เนาะนิ้วกลางนะฮะอันนี้นิ้วนางนิ้วก้อยแล้วกัน นะฮะ นิ้วมือนะฮะเนี่ยเราใช้ อันนี้นิ้วหัวแม่มือนะ เราใช้3นิ้วนะฮะนิ้วมันก็แบ่งเป็นข้อๆนั่นแหละ นะครับนิ้วก็แบ่งเป็นข้อๆนะครับ เราก็ตั้งตารางทักษะไว้ในนิ้วนั่นแหละนะนิ้วชี้ก็จะเป็นเนี่ยอันนี้เป็นนิ้วชี้นะ นิ้วชี้อันนี้นิ้วกลางนะฮะอันนี้นิ้วนางนะ อันนี้นิ้วก้อยนะฮะ เราก็ตั้งตารางทักษะไว้เองอย่างเช่นเนี่ยเลข1นะฮะเลข2 3นะฮะ4 7 5 8 6นะฮะ ในเรื่องของหลักร้อยนะฮะ หลักร้อยมันก็จะมีส่วน3ส่วนใช่ไหม1ก็คือหลักร้อย2คือหลัก10นะฮะ3คือหลักหน่วยนะฮะ1นะฮะ หลักร้อย หลักร้อยเนี่ย ให้นับตรงเลข1กับ เลข5นะครับ หลักร้อยนะฮะให้นับตรงเลข1กับเลข5นะฮะอย่างเช่นปีปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ปีปัจจุบันคือ 2,500 นะครับ เราก็นับ ตรงนี้ตรงเลข5เนี่ย นะถ้า 2,600 เราก็กระโดดไปเลข1นะคือสลับกันนั่นแหละจำง่ายๆว่าจุดสตาร์ทแรกคือเลข1นะฮะ เลขส่วนเลข5เนี่ยก็เป็นคู่สมบัติของพระ1นั่นแหละ นะฮะ นับสลับกันนะ1ก็คือ5ก็คือนะฮะอย่างเช่นปีปัจจุบันนับ 2,500 นะ ถ้า 2,600 ก็จะเป็นที่พระ1นะถ้า 2,700 ก็จะเป็นที่พระ5อะไรเงี้ย นะแต่ถ้าย้อนไปล่ะนะย้อนไปก็คือนับย้อนหลังคือกระโดดข้ามไปกระโดดข้ามมาเช่น 2,500 ใช่ไหมถ้าย้อนไปก็อันนี้ก็ 2,400 อันนี้ 2,300 นะฮะอันนี้ก็ 2,200 เห็นไหมคือกระโดดไปกระโดดมา เช่นปีปัจจุบันนั่นแหละนะครับ 2500 จะอยู่ตรงนี้นะอันนี้คือหลักร้อยเราต้องจำหลักร้อยก่อนนะ อันที่2นะฮะ หลักสิบนะ หลักสิบเนี่ยให้จำว่าเรานับเลข คี่นะฮะ เลขคี่มีอะไรบ้างนะจะมี1นะ3นะครับ5 7อันนี้เลขคี่นะฮะเนี่ย1 3 5 7นะฮะ หลักสิบก็คือเลขคี่นะ เมื่อเรา อย่างเช่นเรานับแล้วเนี่ยนะ 2,500 ตรงนี้นะฮะ อันนี้ 2,500 นะ 2,500 นะฮะคือหลักร้อยอยู่ตรงไหนแล้วนับหลัก10ที่ตรงนั้น นะฮะอย่างเช่นตรงนี้ก็จะนับ10นะฮะ อย่างเช่นปีปัจจุบันแล้วกัน 2,000 เนี่ยเห็นไหม 2,568 นะฮะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็น 2,500 ใช่ไหมหลัก10เรานับจากไหน 1357 นะฮะ ซึ่ง หลักร้อยอยู่ตรงไหนเรานับหลัก10ที่ตรงนั้นคือใหญ่ไปหาเล็กอะนะฮะหลักร้อยก็มาหลัก10คือใหญ่มาหาเล็กเห็นไหม 2,500 และหลัก10ก็นับตรงนี้นะฮะ เราจะนับไปถึง60นะฮะหลัก10ไง10นะฮะ20 30 40 50 60นะฮะถ้านับไปอีก70 70มันเกิน68เราต้องถอยลงมาก็คือตรงนี้นะฮะ10 20 30 40 50 60นะฮะ60ตัวนี้ อันนี้คือหลัก10นะฮะหลักหน่วย เราก็ไล่ไปตามลำดับเลขเลย นะฮะ3นะฮะหลักหน่วย เราก็ไล่ไปตามลำดับเลขเลยคือ10อยู่ตรงไหนอะนะฮะก็นับ1ที่ตรงนั้น นะครับ คือนับ1ถึง8เลยลำดับเลขเลย เท่ากับ1ถึง8เท่ากับลำดับเลขเลย นะฮะอันนี้วิธีการนับอย่างเช่นตรงนี้เห็นไหม หลัก10นะ60แล้ว61เห็นไหม7 8 1 2คือลำดับเลขนั่นแหละนะ60อยู่ที่ไหนอะนะถ้าเรานับหลักหน่วย60 10ที่หลัก10ที่ตรงไหนเรานับ1ที่ตรงนั้น นะฮะอันนี้60ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่สิก็คือหลัก10ที่ตรงไหนนะเรานับหลักหน่วยที่ตรงนั้นคือขยับไปข้างหน้าหลักหน่วยอันนี้60ใช่ไหม61นะ62 63 64 65 66 67 68เห็นไหม เพราะฉะนั้น68เนี่ยทุกขตะจะเป็นอะไรดวงภพ ทุกขตะจะเป็น7เห็นไหมนะ ก็จะเป็น7 8 1 2 3 4 5 6นะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ วิธีการเช็คว่าเราหาถูกไหมนะ เราหาถูกไหมนะฮะปีนักษัตร จะอยู่สมโน หรือกลุเสมอ อย่างเช่นตรงนี้มะเสงคือลำดับที่6เห็นไหม6ก็คืออยู่สมโนนะอันนี้คือเทคนิคง่ายๆนะฮะหลัก10กันนักหลัก10นะฮะ เอาใหม่บ้างนะเอาใหม่บ้าง เอาลองอีกสัก 1-2 ตัวอย่างแล้วกันนะครับ อย่างเช่น 2,000 เท่าไหร่ดี เอา 2012 แล้วกันไม่ใช่สิ 2,512 นะฮะ หลักร้อยอยู่ตรงไหนนะฮะเรานับหลัก10ที่ตรงนั้นนะฮะ2012นะ10นะฮะตรงนี้20คือหลัก10เรานับเห็นไหม1357คือเลขคี่นั่นแหละหลัก10เรานับจากเลขคี่1357นะฮะทำไมมองว่าเลขคี่ก็คือคู่มันจะเป็น24นะ2468ไงอันนี้คู่นะ เพราะฉะนั้นหลัก10เรานับเลขคี่1357คือหลักร้อยอยู่ตรงไหนเรานับ10ที่ตรงนั้นนะจากใหญ่มาเล็กนั่นแหละจากร้อยมาหลัก10อ่ะนะฮะ หลักร้อยที่ตรงไหนนะฮะที่ตรง5นะเราก็นับว่า10นะฮะแล้วก็20เห็นไหม20มันเกิน12นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น10นะเราก็จะได้หลัก10แล้ว หลักร้อยอยู่5นะหลัก10ก็อยู่5นะ ทีนี้เราจะนับ11ก็คือนับตามลำดับเลขเลยคือหลักหน่วยเห็นไหมหลักหน่วยแล้วนับตามลำดับเลขเห็นไหม อันนี้เป็น10 11นะ12นะฮะเพราะฉะนั้นเป็นไง2012ไม่ใช่สิ2512นะฮะทุกตาจะเป็น7เหมือนกัน7 8 1 2 3 4 5 6นะฮะ12น่าจะปีละกาเนาะนะฮะ ปีระกาเห็นไหมระกาคือนักษัตรลำดับที่เท่าไหร่ที่10นะฮะ10ลบ8นะฮะเหลือ2เห็นไหม2คือปี นักษัตรนะฮะเห็นไหม2อยู่กลุ่มอันนี้คือเทคนิคเช็คว่า นับถูกไหมนะฮะ เอาอีกสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะฮะ ถ้ามันเกินคือถ้ามันตรงนี้เป็น10ใช่ไหมนะหลักร้อยอยู่ตรงไหนเรานับหลัก10ที่ตรงนั้น เผอิญว่าตรงนี้เป็น10ใช่ไหมเผอิญว่าเขาเกิด2509อ่ะ2509อ่ะนะฮะก็นับถอยหลังได้นะฮะเห็นไหมอันนี้ก็เป็น10ใช่ไหม10 9เห็นไหม19ไงเพราะฉะนั้นทุกตะเนี่ยก็จะเป็น4ไง นะฮะ ทุกตะดวงภพนะจะเป็น4ไง4 5 6 7 8 1 2 3นะฮะ เรามาทบทวนความรู้นะฮะก่อนจะจบไปนะหลักร้อยเรานับที่ตรงไหนนะฮะ เรานับที่ตรง1กับ5นะ จำง่ายๆว่า1คือจุดพลังงานแรกจุดสตาร์ทแรกนะส่วน5คือคู่สมบัติกับ1นั่นแหละนะหลักร้อยเรานับตรงแค่ตรง2ตรงเนี้ยนะฮะ แค่ตรง1กับ5นะ อันนี้คือจุดสตาร์ทแรกนะส่วนหลัก10นะ ส่วนหลัก10เรานับเลขคี่นะเห็นไหม1 3 5 7 1 3 5 7คือเลขคี่นะฮะ คือถ้าหลักร้อยอยู่ตรงไหนนับ10ที่ตรงนั้น หลักร้อยอยู่ตรงไหนนับ10ที่ตรงนั้นนะครับ อย่างเช่นลายอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยสมมุติ2520แล้วกัน2520อันนี้ก็จะเป็น10นะ20เห็นไหมเพราะฉะนั้นทุกตาจะเป็น7ถ้า21ล่ะอันนี้20แล้วก็นับไป หลักหน่วยไปไง นับตามลำดับเลขนะอันนี้20แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น21เห็นไหมลำดับเลขคือ1 2 3 4 5 6 7 8นั่นคือเขาเรียกว่าลำดับเลขนะ น่าจะไม่งงกันเนาะนะ สำหรับท่านใดที่งงหรือว่าสงสัยนะฮะสามารถทักถามส่วนตัวได้นะฮะ ไม่ว่ากันนะฮะเพื่อ เผยแพร่ความรู้ข้อมูลสำหรับวิชาทักษะยุคเรานั่นแหละนะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะก็เป็นเวลาอันสมควรนะฮะ เจอกันใหม่นะสัปดาห์หน้าครับโชคดีครับสวัสดีครับ